ครับ สวัสดีครับ มาเจอกับไฟซักซีคนเดิมนะฮะ ครั้งที่แล้วก็ผมก็สอนการเปิดประตู Nether ไปเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ก็จะลองสอนเปิดประตู Ender นะฮะ ครับผม เข้าไปที่เล่นคนเดียวดีกว่านะฮะ มันง่ายดี แล้วก็อืมครับ เข้าเป็นเซิร์ฟไหนก็ได้ตั้งแต่งขึ้นมาเลยฮะ อ่ะ ไม่ดีกว่าฮะ ครับผม จะหลายๆคนอาจจะเข้าไม่เป็นนะฮะเซิร์ฟสร้างสวรรค์เนี่ย เราเอาชีวิตรอด เอาเป็นสร้างสวรรค์นะฮะ เซิร์ฟเอาเป็นครับผมไฟซักซีนะฮะ สร้างโลกนะฮะอืม ครับผม บินได้นะฮะ ครับ หาพื้นที่ว่างๆหน่อยแล้วกันนะฮะ นี้แล้วกัน ครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการไป Ender นะฮะ หนึ่งฮะ อืม เนี่ยฮะ ฮะ ประตูมิติ End ฮะ หนึ่ง เสร็จแล้ว คือเนี่ยฮะ ดวงตา Ender ครับ ที่ต้องตั้งก็คือ ที่ต้องตั้งนะฮะ นี่ฮะ สามบล็อกนะฮะ แล้วก็นี่ต่อ เว้นช่องว่างตรงนี้ไว้นะฮะ เว้นไว้นะฮะ ช่องว่างนะ ทั้งสี่มุม ต้องเว้นช่องว่างไว้นะครับครับ skin skin ผู้หญิงนะฮะ น่ารัก ชิมิ ชิมิ อืม ครับ เรียบร้อย ฮะ ประตู Ender นะฮะ ที่ผมบอกนะฮะ อ่า ไอเนี่ยฮะ ประตูมิติ End นะฮะ ใช้สามนะฮะ ข้าง แต่ละข้าง ทั้งความยาวความกว้าง สามหมดนะฮะ ครับ แล้วต้องเว้นข้อต่อ เนี่ยฮะ เว้นช่องว่างไว้ ถ้าไปใส่แบบเนี้ย ไม่ได้นะฮะ มันไม่ได้แล้วกันนะ อ่าครับ พอได้ปุ๊บ ที่เหลือก็ไม่ยากแล้วนะฮะ ครับ เอาไว้ป้องกันตัวเล่นๆ จริงๆ ยังไงก็ไม่ตายอยู่แล้วฮะ ถือว่าผมเอาเท่ๆแล้วกัน ครับ ไปแล้ว ไปกันฮะ ก็จะไปโผล่ตามแต่ละพื้นที่แล้วกันนะฮะ อ๋อ ครับผม เรียบร้อยฮะ ประตู Ender มาสู่แดน Ender นะฮะ ครับ มาแดน Ender เรียบร้อย โน่นฮะ Ender Dragon เนี่ยอาจจะมีบอกด้านบน ว่ามังกรดำนะฮะ มังกรดำ ก็ Ender Dragon นั่นแหละฮะ จะดูชัดๆ เออ ก็คือว่าที่มันทำสีขาวๆนี่ก็คือมันกำลังดูดพลังนะฮะ ต้องให้ไปทำลายไอ้พวกนี้หมดฮะ อืม นี่ไม่จำเป็นหรอก ฮะ ทำลายเนี่ยฮะ ปูม ระเบิดฮะ ต้องทำลายทุกมุมฮะ ไม่งั้นมันจะ มันจะดูดพลังได้ เราก็ไม่มีวันชนะ นี่ครับ อุ้ย ใกล้ๆเลยฮะเนี่ย โอ้โห ครับ ถ้าชนะก็ เจ๋งฮะ ใครชนะ แม้มันดูดพลังแล้ว ตายซะ อ่าฮะ ยาวนานมาก ขออยู่นิ่งๆก่อนแล้วกัน โอ้ยเหนื่อย เออ เออ งั้นมันก็ดูดพลังได้อยู่ดีนะฮะ แล้วก็ ต้องชนะนะฮะ มาที่นี่แพ้ไม่ได้ ต้องชนะอย่างเดียวนะฮะ เพราะ ผมไม่รู้วิธีออก นะ ถ้าไปเจอที่ประตูปุ๊บ ก็ยังออกไม่ได้ฮะ ผมทำออกไม่ได้อะ ผมออกไม่ได้ แต่ผมมีวิธีแก้อย่างหนึ่งนะครับ ถ้าใครเข้าแล้วออกไม่ได้ คือ กด ให้มันหยุดบินนะฮะ สวิตช์บาร์สองครั้ง ครับ ตก แล้วก็รอความตาย อย่างเดียว ครับผม เกิดมา ใหม่นะฮะ โอ้ย นั่นครับ เกิดมาใหม่ ก็ ถ้าไปทุบ อืม ต่อให้คุณทุบให้หมดแล้วเนี่ย มันก็ยังจะมีอยู่นะฮะ มันจะเป็นเหมือนแผ่นเรียบๆ ถ้าจะทำลายก็ปัง ปัง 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 จบฮะ แม้ว่ามันจะเหลือแค่ อันเดียว ก็ยังไปได้นะฮะ อืมโหที่เดิม ผมไม่แน่ใจว่าผมจะกลับยังไง โอ้ย ยอมตายอย่างเดียวแล้วฮะ ครับผม ก็ขอจบการทำประตูไป ender แค่นี้นะฮะ ขอบคุณครับ